บางครั้งผิวสวยอาจง่ายกว่าที่คิด เริ่มง่ายๆ จากนิสัยเล็กๆ นี่เลย routine การดูแลผิวทุกวันกับ Carebeau Vitamin E มอยส์เจอไรซิ่งช่วยให้ผิวนุ่ม ดูมีชีวิตชีวา วิตามิน E ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ลดความแห้งกร้าน มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิวจากความเสียหาย จากแสงแดดและมลภาวะ ลดเลือนรอยดำรอยแดงจากสิว และลดเลือนริ้วรอยก่อนวัย น้ำมันเมล็ดแอพริคอตบำรุงอย่างอ่อนโยน ล็อกความชุ่มชื้น ฟื้นคืนสมดุลผิวให้กลับมาแข็งแรง เติมความยืดหยุ่นให้ผิว ทำให้ผิวนุ่ม ลื่น และเปล่งประกาย และที่สำคัญมีถึง ห้า กลิ่นให้เลือก Mix and Match กับสไตล์ในแต่ละวัน สบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะ ผิวเรียบเนียน นุ่ม glow พร้อมเผยความสวยในแบบที่เป็นคุณ แล้วคุณล่ะ อยากให้ผิวสวย glow ทั้งวันไหม เริ่มต้นด้วย Carebeau Vitamin E